ตัวกลับทั้งนั้นแหละ
โอ้ครับผมอืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเลขนั้นมีในนี้แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเท่านั้นล่ะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์สายเหนือ ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะมือนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ อ่ะปู่เพิ่นที่ฟันธงให้ตัวใด เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม มักกระจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับพอดีผมมาเห็นจอมปลวกขาวๆขึ้นอยู่ครับ เอฟ ซี ผม นะ จอมปลวกขาวๆขึ้นอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมก็เลยให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเลี้ยวมาเห็นจอมปลวกขาวๆ ขึ้นกับคล้ายๆว่าผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผม อ่าก็เลยมาตั้งกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่งครับก่อนที่เขาไปฟังพระธุดงค์สายเหนือเล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงสามคนว่าสั่นครับมาบอกให้เพิ่นอ่าเว้าจังไดไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมที่พระธุดงค์สายเหนือนะครับเนาะอืมเอา โค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายฟันธงนะครับเด้อเน้นให้วงกลมให้ ตัวใดตัวเน้นๆตัวใดตัววงกลมนะครับเนาะไปฟังปูผลสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ การนมัสการครับปูครับ
อ้าวขอเจริญพร
ครับผม เป็นยังไงปูหลังจากที่ว่าปล่อยเลขชุดแรกออกไปแล้วนี่ปูมีฝันอีหยังบ่ครับ
ฝันอยู่ฝันเห็นแม่ยิ่งไม่ออกสามคน
โอ้ครับผม
ไม่ออกสามคนต้องจักมาหยังล่ะ
วัน อัน ผู้หญิงนี่เป็นเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือคนหนุ่มบ่ครับ
คนประมาณสี่สิบกว่านี่แหละ
โอ้ มานำกันสามคนหมดดิ
มานำกันสามคนนี่
เพิ่นใส่ชุดธรรมดานี่บ่ปูมา
ผู้ผู้บอกกันใส่สูทสีเหลือง
โอ้
ใส่ไอ้ไอ้ผ้าถุงนั่นละสีเหลือง
โอ้
ใส่ผ้าถุงสีเหลืองเหลือง
ครับ
แล้วก็ เพิ่นก็เลยบอกว่า
ผู้ผู้ผู้นำหนามูลบ่คืออย่างไร
แมน
อืม
แล้วก็กลับก่อนหมู่พร้อม
โอ้ผู้คนมานำกันสามคนนี่นำหนามูมา
แมน
มาเว้าสู่เอ่อปูฟัง
แมน
เมื่อใดปูนี่วันพระนี่บ่
ก่อนวันพระมื้อหนึ่ง
โอ้ขึ้นสิบห้าค่ำวันโกนมาวันโกน
แม่น
บ่อยากมาฟังเทศน์บ่ปู่
<coughs> มาฟังเทศน์ก็จั่งใดแล้วมัน อยู่วัดป่าเนาะมันบ่มีโยมเข้ามาก็เลยบ่ได้เทศน์ให้ฟัง <laughs>
<laughs> เทศน์ให้ผีฟังแล้วปู่ ปู่ว่าเป็นเป็นเป็นคนหรือเป็นผีปู่
เป็นบังบดล่ะสายนี้ละ
โอ
สายเฮานี่ล่ะ
้เป็นเป็นชาวบางบด
แม่น
เพิ่นที่ขึ้นมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งว่าติ
หรือหรือไม่เฮาก็สันนิษฐานว่า
อืม
เป็นแม่ตะเคียนก็เป็นได้
โอ้
เพราะว่าแต่งตัวสุดสวยงดงามอะนะ
ครับผม อืมเพราะว่าอยู่นี่มีต้นตะเคียนใหญ่เนาะปู่เนาะ
<laughs> แม่น
อืม
<laughs> มันเดาได้สองอย่างอะนะ
ครับผมครับอืมอาจจะเป็นชาวบางบดก็ได้อาจจะเป็นแม่ตะเคียนก็ได้ว่าติ
แม่น
อืมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นมาแต่ไสบ่ปู่
บ่
อืม
บ่ทุกคนน่ะบ่ได้เบิ่งหน้าเด้
โอ
มีแต่หันหลังให้
้ ครับ
อืมบัดถ้าสิ บัดถ้าเพิ่นสิไปผู้ผู้มาก่อนน่ะบัดถ้าเพิ่นสิไปเพิ่นละว่า อ่า เลขนั่นเพิ่นว่า ตัวกลับเพิ่นว่า <laughs> ตัวกลับ
บอกว่าเลขหันคือตัวกลับ
บ่ได้ว่าตัวนั้น แม่น <laughs> วันนี้ก็เลยมาสันนิษฐานว่า
อืม
คันว่าเลขตัวกลับนี่คันเป็นตัวเก่ามันก็สิเป็นเก้าแปด
โอ้ครับเป็นแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องเก่าบ่ปู่หรือเพิ่นเว้าแต่เรื่องใหม่ๆ
เพิ่นบ่เว้าเรื่องเก่าดอก
อืม
เพิ่นเว้าส่ำนั้น
โอ้ครับ
เพิ่นว่าเลขอยู่แต่ว่าหากว่า เลขน่ะตัวกลับว่าซั่น
โอ้
อันที่ปล่อยออกไปแล้วก็มี
ครับ
สอง นี่ หยังสี่สองสองบ่
อืม
เนาะ
ครับ เอ่อที่ปู่ปล่อยออกไปชุดแรกหันคือมีแปดศูนย์กับสองสองสี่
สี่ อ่า ส เออสองสองสี่
ก็เลขหกตัวกับห้าเจ็ดสองสองหนึ่งสาม
อืมอืมอืม
ครับผมมาเพราะว่าเลขหกตัวทั้งต้นใหม่เนาะปู่เนาะ
อืมต้องต้นไม้ต้นไม้ เลขต้นไม้
เพิ่นว่าตัวกลับว่าติ
ตัวกลับว่าซั่น
ตัวกลับนี่สิเป็น แปดศูนย์หรือสองสี่สองสองสี่บ่หรือสิเป็นตัวกลับตัวไหนล่ะปู่
ตัวกลับมันก็ สองสี่สี่เนี่ย
โอ้กลับจากสองสองสี่นี่
คันตกมา แม่น
อ่าปู่ก็เลยว่ามันสิเป็นสองสี่สี่
แม่นคัน
เพราะว่าเพิ่นมาบอกตัวกลับว่าติ
แม่นคันคันว่าตัวเก่าเนี่ยมันก็เป็นเก้าแปดว่าเท่านั้น
โอ้เก้าแปดนี่คือเอาหัวขึ้นหัวลง
แม่น
อืมอยู่ทางหน้ามันหกแปดเจ็ดเนาะ
แม่น
โอ้ครับผม
<laughs> คันเลยเป็นเก้าแปดนี่เพิ่นว่าตัวกลับ
คันเป็นแปดศูนย์นี่ก็เป็นศูนย์แปดบ่ปู่
แม่น ตัวกลับยังว่าตัวกลับเด้อเลข
โอ้ครับ คันเป็นเลขที่เป็นเลขที่ปล่อยออกไปนี่ติ
แม่นคันเป็นเลขตัวสิปล่อยออกไปคือเลขต้นไม้คือกันมันสิมีแต่ มันสิตัวกลับทั้งนั้นแหละ
โอ้ ครับผมอืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเลขนั้นมีในนี้แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเท่านั้นนะ
ครับเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวใดอีกนะ อื
<laughs> แต่ว่าคือเน้นให้นั่นคือเก้าแปดนั่นแหละ
ม โอ้เก้าแปด
<laughs>
เอาหัวจากเอาหัวลงเอาหัวขึ้นให้
แม่น
อาสิกลับเลขหกเลขแปดเลขเก้านี่ที่สิปู
แม่น
อืม
ก็เลยที่ออกไปก่อนนั่นก็เลยให้สองสี่สี่นี่ตัวนี้มันสามตัวนะ
ครับผม อืมอืมครับ อืม
สองสองสี่บัดนี้มัน มันเพิ่นว่าตัวกลับมันก็สิเป็นจังซี่ตัวสองสี่สี่จังซี่นะ
โอ้ ครับผม
<laughs> ตัวกลับ
เพิ่นกับเพิ่นก็บ่มาว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากได้นั่นได้นี่ก็บ่มาบอกเลยบ่ปู่
บ่บ่ บ่ทันได้เว้า
อืม มีแต่มาบอกเลขว่าเลขเป็นตัวกลับซื่อๆโอ้
แม่น เพราะว่าโยมมาเมื่อวานนี่สองคน
ครับ
มาว่า เอ้าปู่สิเฮ็ดหยังนี่โอ้ โครงการก็ว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อยนี่แหล้วว่าจะหกต้น <laughs> ว่า
โอ้กุฏิน้อยจัก พอได้นั่นติวติปู่ว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อยบ่ปู่
แม่นนี่นี่บ้านทมไปนี่
โอ้บังทมไว้นี่
แม่น
โอ้กุฏิน้อยพอได้นั่งสมาธินั่งหยังซั่น
แม่น
มันเย็นเนาะปู่นี่เนาะ
แม่น
อืมอาศัยห่มต้นไม้เนี่ยอาศัยนั่นอาศัยนี่เนี่ย โอ้ปู่ถมไว้นี่ติปู่ นี่บอกว่าเฮ็ดกุฏิน้อย
แม่นแม่ เออ
โอ้นี่ครับพี่ครับผมมองโล่งๆนี่ อ่า ปู่ว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อยเสาหกต้นว่าติปู่
หกต้น
อืม
ประมาณบ่แพงดอกสี่หมื่นนี่ล่ะ
โอ้ครับผมกุฏิหลังนี้ว่าติ
กุฏิหลังนี่สี่หมื่นลง
เอา ที่ครับผมถ้าผู้ใดมีโชคลาภกับพระธุดงค์สายเหนือครับพี่ครับผมหรือปู่ธุดงค์สายเหนือเนาะครับเนาะ กะ ปู่ว่าอยากได้กุฏิจากหลังหนึ่ง อ่ากะอันอันหนึงอันคือกติกะปรับปรุงแน่มีแท่งน้ำที่เห็นล่ะครับพี่ครับ อ่าแท่งน้ำก็ทรุดโทรมลงไปเอาตั้งแต่ตั้งไว้ทั้งพ้นซื่อๆเนาะครับเนาะบ่ได้มีขาแท่งขาหยัง อ่า กะ
ก็จะ
การว่าเห็นอยู่นี่แล้วปุ๊บก็สิตรงนี้ ไฟนี่ก็ต้องใช้ไฟเทียนบ่ปู่
ไฟเทียนแหละ
อืมไฟเทียนไฟแสงโซลาร์เซลล์
<coughs> ไฟเทียน โซลาร์เซลล์ไปซั่นตัวมันมี
ครับพอได้ชาร์จแบตเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ใช้เป็ด
พอได้ใช้พัดลมแน่
อืม
อ่ายามมันร้อนคักๆมากก็สิได้อาศัยพัดลมแต่อยู่นี่ ร้อนคันร้อนนี่คือบ่มีลมมันเอาครับพี่ซี่ครับผม นะครับเนาะอืม
มันมันดีอย่างแต่ว่ามันอยู่นำต้นไม้นั่นน่ะ
ครับผมมันมัน
มันมีออกซิเจน
เออมันเย็นกับเย็นหลายเนาะปู่เนาะ
<laughs> ออกซิเจนธรรมดาธรรมชาติ
ครับ
อืม
อืมครับผม เอา
ถือว่าดีอยู่ อืม ธรรมชาติอะดีสุด
ธรรมชาติดีที่สุดเนาะปู่เนาะ
ๆธรรมชาติดีเจ็บไข้ได้หนาวมันก็บ่ค่อยมี
ครับผม ตรงนี้ เออครับผมแต่ว่า มันลำบากแน่แต่บิณฑบาตบ่ปู่
ลำบากแต่บิณฑบาตนะ
โอ้มันไกลเนาะปู่เนาะ
อ่าเว้ากับโยมอยู่มื้อวานนี่ว่าไปแต่วันพระเพิ่นว่า
อืม โอ
คันไป้คุมื้อหลายก็บ่ไหวกันเขาว่า
แม่นอยู่ครับค่าน้ำมันมันแพงปู่อืมเพราะว่าเรทค่าน้ำมันทุกมื้อเสียบ่หน่อยๆเนาะ
<laughs> แม่นเขาว่าเอาจั่งซี้ซะปู่เอาไปเป็นมื้อวันพระผมสิไปส่งว่าซั่น
โอ้ครับ
พาไปหนองหานนั่นเออเออจั่งซั้นก็ได้ว่ะ
อืม อืม ครับผม
<laughs>
ถ้าอยากให้ดีหลายก็คืออยากมียานพาหนะเนาะปู่เนาะ
แม่น
พอได้ออกบิณฑบาตยามมื้อเช้าทุกเช้า
<laughs> อืม
อืมเพราะเป็นเป็นกิจวัตรประจำวันของสงฆ์ครับพี่ผมขาดอยู่คือยานพาหนะ อ่าพอออกจากนี่ไปไปเข้าบ้านกับไปกับสิบกว่ากิโลครับพี่ครับ
<laughs>
อ่าก็เพิ่นผู้เพิ่นก็ต้องอาศัยยานพาหนะเนาะครับเนาะอืมเพราะว่ามันไกลไม่ออกกับบ่ได้มาวัดจักมือเด้ครับ บ่มีผู้ใดมาเด้มันไกลปานนี้
โอ้ยบ่มีแล้ว
ครับผมอืมก็ต้องอาศัยตอนเที่ยงตอนเพลจังซี่คันปู่เพิ่นบ่สำบายจังซี่เพิ่นก็ต้องอาศัยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเองครับอยู่ซี่ครับผม อ่าทาง อ่าทีมงานของผู้ต่อพระรวยพ่อไสวพารวยก็ได้อ่าหากว่ามีโชควาสนาก็ได้นำของมาถวายปู่นะครับมา เอฟ ซี ครับผม เน้นๆปู่มื้อนี้เนาะเอ่อโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
อืม อ่า
ครับผมเอา โค้งสุดท้ายครับผม
มี มีเก้าแปดกับมันสองสี่สี่นั่นแหละ
อืมครับผม
มีสองหางเท่านั้นเด้อตัวนี้น่ะ
ครับผม เก้าแปดกับสองสี่สี่
เก้าแปด เออ
อ่า เพราะว่าเพิ่นมาบอกให้ว่าเป็นตัวกลับ
อืมตัวกลับ <laughs> จังเป็นจังแม่นมันตัวใดแท้จะว่าให้กลับไว้ให้ส่ำนั้น
เป็นเลขตัวกลับครับอยู่ที่ครับผม
เพิ่นว่าเป็นเลขตัวกลับว่าซั่น
อ่าพอปล่อยออกไปแล้วคือแปดศูนย์กับสองสองสี่
อืม
ปูขั้นว่าขั้นมันกลับตัวเก่าก็เอาหัวขึ้นคือเก้าแปดทั้งหน้าครับที่ผมเก้าแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็
<laughs>
เลขสามตัวก็เป็นสองสี่สี่ให้มันตัวกลับก็ได้ว่าท่าน ครับเนาะ นะ ฟันตรงโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่ธุดงค์สายเหนือหรือพระธุดงค์สายเหนือครับ เอฟ ซี ครับผม เอา
อ่าก็มีเท่านั้นล่ะ
ครับผม
อันนั้นเลขต้นไม้ได้นั่นตัวหกตัวนั่น
ครับหกตัวนี้เป็นเลขเห็นอยู่ต้นไม้เนาะปู่เนาะ
แม่น
อ่าห้าเจ็ดสองสองหนึ่งสามพฤศจิกลับตัวนี้กับบุหูครับ เอฟ ซี ครับผม
<laughs> แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อ
นะ ครับผม
เออ
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจริญพรเจริญพร